ไอ้ดิน เอ็งมามือแรกก็หาเรื่องใส่กระบาลข้า เอ็งน่าจะพลัดหลงลงเรือสินค้าไปเสีย ดีกว่าหลงไปหาพวกมัน
นายดินเพิ่งมาถึงพระนคร ยังไม่รู้หนทางหรือเรื่องราวมาก่อน อย่าถือโทษโกรธนายดินเลยนะคะ
กระผมขอโทษด้วยใจขอรับ
ไอ้พระยาพิทักษ์บรรเลง มันแย่งพระเอกยี่เกที่ข้าปั้นมากับมือ มันตั้งใจลบชื่อข้าตั้งตัวเป็นใหญ่แทนข้า หวังเอาหน้าท่านเสนาบดีกรมมหรสพ เอ็งอย่าไปคบค้าสมาคมกับมัน อย่าเนรคุณข้าเหมือนไอ้พนม
ท่านเจ้าคุณวางใจเถิดขอรับ กระผมรู้คุณ ท่านเจ้าคุณมีเมตตา ให้โอกาส กระผมจะตอบแทนบุญคุณท่านเจ้าคุณขอรับ
พวกเองทุกคนกินอยู่เรือนข้า เป็นคนของข้า ห้ามใครคบหาพวกไอ้พญาพิทักษ์บรรเลง ใครขัดคำข้าเป็นเห็นดี
ขอรับ
เจ้าค่ะ
ขอรับ
แม่พวง
เจ้าค่ะคุณหนู
จัดหาห้องดูแลในดินด้วย
เจ้าค่ะ
ไอ้ดิน มือแรกก็สร้างเรื่องให้ท่านเจ้าคุณ เอ็งจำใส่กะลาหัวของเอ็งเอาไว้นะ ว่าอย่าสร้างปัญหาอีก ไม่ฉะนั้น ข้าจะส่งเอ็งกลับบ้านนอก
พี่บวรจ๊ะพี่บวรอย่าไปใส่ใจพวกขี้ครอกเลยจ้ะ วันนี้ฉันเหนื่อยแล้วอยากจะพักผ่อนให้สบายตัว ขึ้นไปที่ห้องเถอะจ้ะ ห้องพี่บวรอยู่ชั้นเดียวกันกับท่านเจ้าคุณเลยหรือ เขาว่าเรือนหลังใหญ่มีอ่างแช่น้ำร้อนอย่างฝรั่งฉันนั่งเรือมาคลั่นเนื้อคลั่นตัวอยากจะลงแช่แล้วจ้ะไปจ้ะ
ประเดี๋ยวก่อน เรือนใหญ่เป็นของท่านเจ้าคุณกับคุณหนู ส่วนเรือนขี้ข้าอยู่ข้างนอก
เอ็งว่าใครขี้ข้าฮะเอ็งสิขี้ข้าอีแก่อีขี้ข้า
ยี่สุน ป้าพวง ฉันขอโทษด้วย
พี่บวรพี่บวรจะไปไหว้มันทำไมมันก็เป็นแค่หัวหน้าขี้ข้าพี่บอกมันไปสิว่าฉันนี่แหละเป็นเมียพี่พี่เป็นถึงคนสนิทของท่านเจ้าคุณเลยนะ
ยี่สุน เอ็งตามข้ามาเรือนข้าอยู่ฝั่งโน้นไป
อีกค่ะ พี่บวร
อ่ะยกกระเป๋าของคุณยี่สุนกับของข้ายกไปที่เรือนของคุณบวรด้วย ยก
เดี๋ยว
อะไร ดี
ข้า รับใช้แต่ท่านเจ้าคุณคุณราตรีแล้วก็ประพงเท่านั้น ส่วนเอง ไม่ใช่ อีกที่ข้า อีกหยุด